เอาล่ะ วันนี้เราจะมาพามารับของฟรีกัน ซึ่งเป็นของฟรีที่ไม่คาดคิดมาก เพราะว่าผมกับเพื่อนไปทำกันแล้วก็ได้กันมาเฉยเลย แล้วก็ achievement ที่จะทำกันก็คือ อันนี้นะฮะ <laughs> เป็นอีเวนท์ที่ทำเหมือนจะยากแต่ก็ง่ายมาก โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือ อย่างแรกให้เรามาเก็บชิ้นส่วนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่โค้ดทั้งหมดเลย แล้วก็คุยกับอันนี้มันจะให้ไปสร้างแว่นตามา นี่ฮะแว่นตานี่ฮะ อันนี้จะ craft ไม่ยากเท่าไหร่ใช้อันนี้ ใช้ไอ้ micro converter กับไอ้ prawn cork นะฮะ ไอ้ micro convert ใส่โค้ดก็ได้ละ แล้วก็ prawn cork ก็ใส่โค้ดก็ได้ เวลา craft เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะให้ มันก็จะให้เราไปคุยกันตรงนู้น ทีนี้มันก็จะบอกไอ้รหัส 4 ตัวมา ซึ่งให้เราไปใส่ตรงนู้น นี่ฮะ ให้มาใส่ตรง Dandelion Field โห มีเยลลี่ล็อกด้วย แมวอะไม่สน โดยที่มันจะให้เราตีกัน 1 2 3 4 แบบนี้ ตีเสร็จจะมีรหัสสีดำๆขึ้นมา ก็คือตีปุ๊บก็จะมีสีดำขึ้นมา ตีปุ๊บก็จะมีสีดำขึ้นมาทุกอันเลยนะฮะ แล้วก็ให้เราเรียงจากซ้ายสุดจากอันแรกสุดไปขวาสุด ทำเสร็จก็จะมีรูปยิ้ม 4 อัน แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว quest แรก พอคุยเสร็จมันก็จะหายไป นี่ฮะ ให้เรามาตรง ไอ้ field นี้นะฮะ มันจะเกิด field นี้ field แรก แล้วก็ field นี้ แล้วก็ field clover นะฮะ 3 field นี้เนี่ยจะเป็น quest ที่ 2ทำ quest ที่ 2 กัน โดยที่มันจะบอกรหัสที่ว่า อย่างเช่นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันจะบอกเป็น ตัวหนอนแอ่น แล้วก็ตัวเหมือนวงเล็บอะฮะ แต่ว่ามีหนามๆอยู่ แหลมๆอยู่ แล้วก็ คอยให้เรียงจากซ้ายสุดไปขวาสุด quest นี้อย่ายุ่งยากเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะมีรูปยิ้มขึ้นมา พอมาคุยตรงนี้อีกรอบเนี่ยจะมี มันจะยิ้ม 2 อันนะฮะ แล้วก็จะ เขาเรียกไงวะ จะมีเป็นตัวอักษร 4 ตัวขึ้นมา เช่น อย่างเช่นของผมก็เป็น MD MDS C ของผมจะน่าจะนี่แหละ แล้วก็วิธีทำก็คือ ให้เราเรียงไปก็คือ M จะเป็น mushroom patch ก็คือตรงนี้ S ก็จะเป็น sunflower นะฮะ เป็นต้นทานตะวันอยู่นี่ D ก็ dandelion อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้ตีไปเรื่อยตีค้นๆไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะเจอตามแมปเอง แล้วก็ให้ใส่โค้ดตรงนี้ ให้ตีไปเรื่อยนะมันก็มีนะ โอเคฮะ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้นะจะเป็นหนังสือ How to Program นะฮะ ก็คือคล้ายๆหนังสือ Ready Player 2 แต่ว่าจะเป็นสีเหลืองกับแบบนี้ แล้วก็ในเกมจะได้เป็นRoyal Jelly ด้วยนะฮะ เป็นไอ้ Gifted Royal Jelly ด้วยนะฮะ ชื่อเรียกยากๆจะใส่ให้ดูนะเนี่ยพอใส่ก็จะเป็นแบบนี้ดูดีอยู่นะ ก็ได้หาคลิปนี้มีทั้งหมด คลิปนี้มีแค่นี้นะฮะ ขอบคุณครับ